สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 25-31 ตุลาคม 2568 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 26 ตุลาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวสุรัตน์จันทรนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีถวายน้ำสรงหน้าพระฉายาลักษณ์พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดแคตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 29 ตุลาคม 2568 เวลา 9:30 น.นางสาวปัญจโฉมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ 10/2568 ประจำเดือนตุลาคม ณ หอประชุมอาชาศรีหมอกศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 13:30 น.นายชัยทัศน์เพ็ญธัญการนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมการประชุมหารือกำหนดสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยงการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 เพื่อเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางสาวสุกัญญาถมยาแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 30 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวปัญจโฉมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมการประชุมชี้แจงการใช้งานระบบสารสนเทศรองรับการแจ้งการจัดเก็บเงินสะสม และเงินสมทบเข้าสู่กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดเก็บเงินสะสมและเงินสมทบ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพงเทพเพชรสมรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลา 13:30 น.นางสาวปัญจโฉมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นไปตามนโยบายด้วยความเรียบร้อยและบรรลุผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมขุนแผนศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 18 นาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตครบสัตมวาร 7 วัน ณ ศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดป่าเลไลวรวิหาร อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน